ไปพี่
เออเฮ้ย เอา เอา บอกว่าอยู่แคนผม
เฮ้ยพี่
โอเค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 
เขาหมดแล้วเหรอเขาหมดแล้วเหรอ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงคุ้นๆเสียงมึงคุ้นมากเดี๋ยว เนี่ยไปไข่หนึ่ง เนี่ยไปไข่หนึ่ง
ถอดสร้อยก่อน สร้อยแม่งทำให้ตัวเซ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่พวกพ็อปพวกอะไรเงี้ยแม่งทำให้ตัวเซ
ดูปนินน่าจะเซกว่าสร้อยโตอีกนะ
ไหนอะคะ
เออพอโอ้โห
สร้อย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 
ใช่ใช่สร้อยพี่สร้อยแหละสร้อยแหละสร้อยแหละ
อ้าวแต่หนูไม่ได้ใส่สร้อยนะ
สร้อยหนึ่งนะสร้อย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 
อืมสร้อยสร้อยเชื่อพี่เถอะ เล่นสร้อยพี่เถอะเชื่อพี่
วันนี้พี่มาทาง เกาหลีนิดนึงอ่ะ
พี่เดี๋ยวหนูเหม่อแป๊บนึงนะ
เอาเลย ไอ้เอาจริงเราชุดแดงมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ชุดแก๊งเป็นถอดเสื้อได้ป่าวะเชี่ย โคตรโหด พี่ตัดนะพี่ <laughs> เดี๋ยวคุณจาจิปิง sorry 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 นะ sorry นะ มันก็เป็นมุกเป็นคอนเทนต์นะคอนเทนต์ ขอบคุณทั้ง362คนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์1ทีได้ไหม ขอบคุณดาวทุกๆดวงด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ซาบรี
อู
ซาบ้รูเฮ้ยอะไร เฮ้ยอยู่ดีมันรู้อะไรวะรู้เลยเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ อู
เฮ้ยโต
้ อะครับพี่
บรื้อเลยเหรอ
บรื้อ มันบรื้อมากพี่
เอ้ย
เราจะอยู่ข้างนี้
บรื้อ มาร็อก
ตอนแรกอะผมนึ
ใส่ชุดมาขนาดนี้แล้ว
กว่าเขาไม่มากัน
มา4
ทางนู้นอะ
ทุ่มเดี๋ยวนี้เดือดเดือดเหมือนแก๊งเดือดกว่าแก๊งด้วยล็อก เพราะว่าแก๊งเดี๋ยวนี้มันมาแก๊งหนึ่งแล้วไม่มีใครมาตอนนี้ประชาชนคือเดือด
<laughs>
เพราะว่าพี่บอกว่าให้ตีกันให้ตายให้หมด แก๊งสุดท้ายเหลือก็ต้องตีให้ตาย มันเป็นความเมามัน
เมื่อวานผมก็อยู่ฝั่งนู้นไง
เอาเหรออ้าวชิบหายแล้วเอาแล้วล็อกเกงแดงมาแล้วอ่ะ
ใช่ <laughs>
เมื่อวานผมแทงไอ้ล็อก
เกงแดงมาแล้ว
ล็อกเกงแดงมาแล้วอ่ะล็อก
เมื่อวานผมแทงไอ้ล็อกอยู่เมื่อวานผมแทงไอ้ล็อกอยู่
ไม่ทันแล้วล็อก คุณแทนขอบคุณ50 ดวงครับ
ไม่ทันแล้ววันนี้ ตีตีวันนี้มาฝั่งนี้บ้าง
ไม่มันไม่เป็น
สลับสลับกันไป
ของพี่คือไม่ฝั่งนะของพี่คือถ้าเราตีคนอื่นหมดอะสุดท้ายเราต้องตีกันเองคือจริงๆอะอยากจะตีกันเองแต่ว่าพอเขามาเป็นก้อนเราก็ต้องเป็นก้อนไปก่อนแล้วสุดท้ายก็ค่อยตีกันเอง แล้วเราจะได้คนเดียวสุดท้ายคนที่ได้ของไปทั้งหมด
ไอ้เหี้ยมันเสียอย่างเดียวไม่มี AD ชุบด้วยเหรอพี่
คืองงใช่ไอ้หล่ำถามพี่เมื่อวานว่าเป็นไงบ้างพี่ใช้แบนเดดบอกก็เออใช่ก้มก็ไม่ได้งงก็งง ล็อกอยู่อีกแก๊ง
<laughs>
เอาแล้วมากันลืมรับแล้วทีเนี้ย
ผมชินแล้วแบนเดดผมชินแล้ว
ชินแล้วเหรอ
โอ้ทางนู้นโอ้ย้ายฝั่งกลับฝั่งดีไหม
ไอเด๋อมาแล้วเด๋อ
สวัสดีครับ
เนี่ย
เฮ้ยล็อก
ไอ
<laughs>
ล็อกล็อกล็อก
เด๋อมึงจะตีกูนะวันเนี้ย
กลับฝั่งดีไหมเนี่
ครับผม
ย
เนี่ยพอชุดมันก็ไม่ได้นะเออ
โอ้นะก็มาว่า
ไหนฝั่งนู้นเยอะเหรอ
เอาว่า
รถ200 โลอ่ะพี่
หัวหน้าเต๋อเขาให้มาน่ะ
อูเย็ดเค
อาวุธมันขวดมันจะโอ้ยขวดมันจะไม่เหลือคมแล้วนะ
พันก่อนเลยตำรวจส้นเบิกเลิก
ไม่มีดิมามือเปล่าเลยเนี่ย
เชี่ยอย่างเยอะ
โอ
มือเปล่าเลย้
ยเก็บไปทำไมมันไม่เหลือคมแล้วในตู้น่ะ
ฉี่กัน เชี่ย
ขวดยังไม่ทุบ
ไหววันเนี่ย
มันยังไม่เปิดฝาด้วยคุณล็อกตอนเนี้ย ทางเลยเข้าทางเลยนะ
เหลือสุดท้ายอย่าลืมนะสุดท้ายเราต้องเล่นกันให้หมดนะเหลือคนเดียวนะที่เก็บได้นะ
พี่วิ่งเองได้ปะ
เดี๋ยวทักทายฝั่งนู้นก่อน
ด้านซ้ายมีอีกสองนะครับ
เข้าไปวิ่งตามเองได้ไหม
ซ้ายแบบตรง
ตัว
ข้างปั๊ม
ซั่วเลยนะ นั่นแหละสิ่งที่กูกลัวที่สุดละ จะบอกตรงๆนะเอามาอันเดียว
หัวหน้าต้องบอกคุณเอดาเขาเมืองแล้วไปยิงแต่ปืนน่ะ
สภาพเลย
จับไม่บ่ได้แล้วคุณเอดา
เอ๊ มันจะรีบ
อืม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  แอล แอล เชียจะเป็นยังไงวะ
พี่มีอันเดียว เฮ้ยพี่ไม่ได้ใช้หรอกรับรองพี่มันสายดูด ไปแน่นอนไม่ต้องกลัว เฮ้ยอย่าไปกลัวพี่
ลีสวัสดี
ขว้างแม่งเลย
อ้าวแล้วนั่นคุณแก่งคุณไอเขาอยู่กับไผวะน่ะ
สวัสดีครับ ฝั่งนู้นเยอะไหม
น่ะขวามือขวามือก็มีอ่ะขวามือ
สุดท้ายเราต้องเอาเขาลงให้หมดก่อนแล้วค่อยตีกันเองนะ1 2 3 4 5 6 7
ได้เลยได้เลย
เขามี7เอาจริงถ้าเราตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดี๋ยวเราเยอะ
อ๋อเรา มีแก่งขวามือนำนะแก่งขวา
แต่แค่
ถนนข้างปั๊มมีอีกสองนะพี่
มือนำนะ
เอาเหรอ
ตัวของเยอะ
แต่ แค่ตรงเนี้ยพี่กลัวอย่างเดียวคือพอเราเข้าไปพี่ก็จำใครไม่ค่อยได้ชุด
อุ๊ยโอ้โหเดอเด่นขนาดนี้
ถอดเสื้อไหมถอดเสื้อไหม
จำเด๋อได้จำลีได้อะ ไหนแข้งขวามือมีด้วยเหรอ
ไอายวันหน่อยก็ทีมเฮาเนี่ยเสือสีเขียวนี่พอคุณเอดา
ไม่ใช่สีเขียวนี่นี่ไงแบงค์ไง
<laughs> คุณแบงค์จะหล่อกว่านี้ครับคุณตั๊ด
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับคุณแบงค์ต้องหล่อกว่านี้เนี่ย
โอเม
อ้าวโอเคโอเคโอเค นี่เราอยู่ในแคนเดียวกันก่อนแล้วกันนะพอเขาล้มหมดแล้วเราค่อยตีกันเองนะ
ไปเลยครับ
โอ้ยเมื่อวานเด้อได้มาหัวหนึงอ่ะหัวลุงสิงโตอ่ะ
<laughs>
แม่งผมวิ่งไปผมไม่ได้ง้างด้วยนะเว้ยผมแค่ง้างอย่างเงี้ยเนี่ยผมแค่ตั้งการ์ดรอเพราะผมเห็นผมมันง้างไม้มาแล้ว
เออ เออ แปลก <laughs>
เข้าหัวผม ก็รู้ว่าผมคำนึงว่าอะไรปะลุงสิงโตเดี๋ยวขอโทษ
ไม่ต้องห่วงเด๋อมันเคยโดน
แต่คือผมวิ่งไปเก็บตรงนั้น
เด๋อมันเคยโดนลีมาแล้วเหมือนกันลีแล้วลีโดนพี่ต่อมาแล้วเคยมาหมดแล้ว
ไอ้ งงใช่ป่ะ
ไปแลกไม้
อย่าพูดถึงวันนั้นพี่อย่าพูดถึงวันนั้น
<laughs> เฮ้ย
โอ้วันนั้นเนี่ย ตึงจัดเลยนะ
นะไปแลกเล่นเล่นหนุก
ระดับเราเข้าเลยไหม
ก็มาแล้วมั้งคุณล็อก
เข้าไปแล้วตู้นะพี่ไปรวมตู้นะ
พวกเราไป
ตู้ขวาเนี่ยนะ
ให้แบบดูเสถียรภาพความยิ่งใหญ่
เลือดหนูไม่เต็มนะ
เข้าแล้ว รวมตู้ขวานะรวมตู้ขวานะอย่าเพิ่งไปจุ่มกล่องคนเดียวพอไปจุ่มกล่องคนเดียวพอ รวมตู้ขวา
เดี๋ยวจุ๊บเอง
เดินแบบเท่ๆเดินแบบเท่ๆ
เดี๋ยวไปจุ่มปะ
นั่นไงให้เดินไปจุ่มก่อนละ
เดี๋ยวไปจุ่ม
แล้วไหนแก๊งขวาอยู่ตรงไหนวะแชทแค่เฮ้ยเราโคตรน่ากลัวเลยว่ะแต่สุดท้ายฆ่าเองนะอย่าลืม บอกไว้ก่อนตรงเนี้ยมันมีแค่ผู้ชนะหนึ่งคน เฮ้ยเข้ามาละตัดเลยไหมล่ะตัดเอาเข้ามาตัด
ไม้พี่เอาไม้ไปเล่นไม้เล่น ไม่ต้องไปไกลพี่ตัดไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกลพี่
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อเอาสิเอาสิเอาสิ ตื้อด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 ื้อ แต่ถ้าสมมุติเอาไงดีวะแต่ถ้าสมมุติเขาไม่เข้าก็เด๋อเก็บไปเลยแล้วก็เป็นไงดีวะ เขามาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้ว ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ ดื้อ โอเคโอเค
พี่ตาชนเลยเฮ้ยมาพี่ต่อดิพี่ต่อดิ
เล่นตรงนี้ก่อนมาเล่นตรงนี้ก่อนมาเล่นตรงนี้ก่อนมาช่วยเพื่อนก่อน
ใครเป็นใครวะเนี่ยตรงเนี้ยงงใครเป็นใครวะใครเป็นใครวะงงแล้วใครเป็นใครวะใครเป็นใครวะงงใครเป็นใครวะงงแล้วเนี่ยใครเป็นใครวะ
เลือดหนูจะครึ่งแล้ว
ใครเป็นใครวะ
พี่ตั้มมีเป็นเด็ดไหมอ่ะ
มีเดี๋ยวเขาไปซื้อตาหน้าก็ได้
โอเค ใครวะเนี่ย
น้องพี่
ช่วยไป cover
น้องพี่
ขึ้นมาพี่ทัศน์มาเอ้าไม่โดดฝั่งเนี้ย
โอเค
เนี่ยเก็บไม้พู
หนูต้องไปตีใคร
เนี่ยเก็บตัวไม้พูก่อนได้ปะเก็บพี่ป๊อปก่อนได้ปะ
ชุดดำ เอาหน่อยเว้ย โอเค
ขอบคุณครับ
สบาย
ไปพี่
เฮ้ย เอา บอกว่าอยู่แคนผม กลัวเหมือนกันนะเนี่ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ กลัวเหมือนกันหมดเนี่ยเอาไงดีวะ เฮ้ยความแล้วความแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  ตาย
เสร็จแล้ว
โอ้ยพี่
โอเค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 
เขาหมดแล้วเหรอเขาหมดแล้วเหรอ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงคุ้นๆเสียงมันคุ้นมากเดี๋ยว ใครเนี่ย
มาด้วยกันเนี่ย
เอาเหรอเอ้าจริงปะเนี่ย โถ่เอ้ย
บีบีพี่ตั๊กตีลุงนะ
โอเคโทษทีโทษทีโทษทีฮะโทษทีโถ่เอ้ยไม่บอกเมื่อกี้บอกเอาวันหลังเรานัดชุดกันดีกว่า
สวยนะสวย
เอาแล้วเอาแล้ว เอา โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโทษทีโทษทีโทษที
สนับโคตรแรงอ่ะบวก5บวก4อ่ะพี่ป๊อป
หมดแล้ว
แรงอ่ะพี่ แรงจริงแรงแบบแรงสัส
หมดแล้วว่าเอาไงดีวะต้องตีกันเองยังวะยังเหรอยัง
ใส่หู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 
โอเคใส่หูนะ
ตี้ต่ำกว่าตี้ระวังระวังต่ำกว่าตี้
พี่ก็ตีลุงมาเสร็จแล้วจำไม่ได้ โอ้โหน้องกูเฮีย
มาพี่ตั๊ด
เอาเหรอ เอาไงดีไม่งั้นชุบนะไม่งั้นไม่ได้นี่นะเอาดิ พี่ตีคนกันเองไปสองว่ะเมื่อกี้โทษด้วยนะพี่ตีใครไปอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยพี่เก็บโอ๊ย
ระวังหลัง
หนึ่ง
ครับเดียว
ครับ
เอ้
เอา
เก็บหมด
ต่อไปเป็นเรื่องราวของพวกเรา
วัดกันแล้ว
วัดกันคนละมุมคนละมุมมาคนละมุม เอาเลย
เดี๋ยวชุดชดาเดี๋ยวหยุด
เอายางเอายางเอายาง
หยุด
เขามีคดีกันอยู่ครับคุณตั๊ดสองคนนี้เนี่ย
เอาจับคู่เหรอเอาจับคู่กันก่อนเอาจับคู่จับคู่ อ่ะให้เขาก่อนให้เขาก่อนเอา
ไอ้วันหน่อยไอ้วันหน่อยใส่มีดไอ้วันหน่อยเสียเปรียบไอ้วันหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่โดนทีจะตายแล้วเล่นกันเลยเล่น
ยังตึงเหรอไม่
กับคุณชดาก็ได้เอา
อ่ะเดี๋ยวคุณชดาก่อนเดี๋ยวคุณชดา
แก้มือแก้มือแก้มือ หลังสังกะสีอยากเห็นครับ
พี่ตัสหลังสังกะสีอยากดูพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเอามาให้เอามาให้
เดี๋ยวเพิ่งตีกัน
หลังสังกะสีโอ้โห มันอุ้มไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ได้ดิ
เดี๋ยวเอาไปให้ เฮ้ยไอ้เหี้ยสามคนสุดท้ายว่ะ
เอาไงหรือชุบผมมาเล่นอีกคนไหมล่ะ
หมดแล้วว่ะ
โอ้โห
ดูด้วยดูด้วย
วันนี้รอก่อนนะ
ใครอยู่ฟังอีกบ่
ไปดูไปดูไปดู โอเคเหลือสาม
มีใครอยู่ฝั่งไล่มา
ฝั่งไล่โดนไป2-0เลยแหละ
ยังไม่จบยังไม่จบเหลือ4 คน เดี๋ยวให้เบิ้งให้เบิ้ง
โอเคให้เบิ้ง เอาไง
เดินถือคุณชดาตีหลายรอบแล้วนะ
พี่เด๋อมันแผลหนูไม่ได้พันอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาดิชดาไม่เอาดิไม่เอาดิ
เอาดูใกล้
โอ้โหเด๋อแข็งกูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเด๋อยังตึง
หัวหน้าเด๋อ
โอ้ย
สวยโอ้ย้ำ
อุ้ย
เด้อไงเด้อเด้อที
นี่ไงล่ะ
เอ้า
ไอ้เชี่ย
ได้
กูสู้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ยตาย
หน่อยพี่
สู้
ไม่ได้พี่หัวแข็งให้เป็น
เดือปั๊มอีกแล้วเดือปั๊มอีกแล้วจะได้โยกแล้ว
หัวหน้าเด๋อต้องเอาแล้วหัวหน้าเด๋อต้องเอาแล้ว
เอาไงอะเอาไง
วิ่งเป็นหนังอินเดียเลยเด้อ
โอเค
ตัดเอาพี่ตัด
เอาแน่เลยไอ้เด้อเอาไงดี
สูด
ทีเดียวเลยพี่
สูตอนมันพันเหรอตอนมันพันเหรอตอนพันเหรอ
ไอ้มันอันนี้ไม่ได้
อะไรเหลือพ่อพี่เอด้าเหลือพ่อพี่เอด้ายังไง
เอด้ามา
ผมไม่มีเหลือยาแล้ว
อ้าว
เขาไม่สู้เขาไม่
โอ้ไม่เอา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 
ตีไปเลยตีไปเลยตีเลยผมจะได้ดีข้าวด้วยครับ
โอเคโอเคฮะ
ตีไปเลย
โอ้มันดูไม่ค่อยมั่นแมนเลยนะ มันไม่ค่อยมั่นแมนเลย
เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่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 
แย่
ไม่เคย
ถ่ายรูปก่อนพี่
เดี๋ยวนะพี่ไม่เคย
คนเดียว
ไม่เคยหยิบเอ้าชื่อเหลือเหรอ
พี่ทัศน์ถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ไม่เคยเหลือ airdrop ไม่เคยหยิบมาก่อนในชีวิตนี่ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต เชี่ยตื่นเต้นว่ะน้ำตาจะไหล ขอบคุณมากๆเลยนะ
ใจเย็นใจเย็น
เชี่ยตื่นเต้นมากที่ครั้งแรกในชีวิตที่ลงก้มมาหยิบตรงเนี้ยตั้งแต่อยู่แก๊งก็ไม่เคย ขอบคุณทุกคนมากนะฮะสนุกมากจริงไอ้เชี่ยน้ำตาจะไหล
ถ่ายรูปเออด้วยพี่
ขอบคุณมากนะ
แมนอีกแล้ว
อันหอมมาเหรอหรือไง
โอ้โห
พี่กูน้ำตาไหลอีกแล้ว
เชี่ย รู้สึกตื้นตันมากนี่ครั้งแรกจริง ขอบคุณมากๆทุกคนสนุกมากฮะ ราชาดอบ
เกือบไปนะหัวหน้าเด๋อเกือบ3-0นะหัวหน้าเด๋อนะ
แล้วพอมันเต็มหลอดต้องทำไงต่อฮะ อ๋อมันเด้งเข้าตัวเหรอ
ใช่ใช่มันเด้งเข้า
โอเค ชา
ครับโตเต็มเกือบบ่ได้นะ
อ้าว ไม่เต็ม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  โอ้
ได้แล่สอมเดือสื่อต่อเลย
นิดนึงนะนิดนึงนะ
ตรงนี้เลยแล้วหัวหน้า
แล่สอมเดือตามอ่ะเดือสื่อต่อเลย
ณจุดนี้หมอมาหรือยัง
เดียวก็ได้นะ
เอาหมอไม่มาเหรอ
หมอมา เห็นนะ
เฮ้ย
ยังไม่เห็นหมอเลยนะ
น้อยจังอะของอะ ฮะ ปูน2 ถุง อะไรเนี่ย
มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
อ๋อพี่ได้กล่องตีอะดิ
เออ
ถ้ากล่องตีมันจะออกน้อยพี่
อ๋อแล้วนี่
หมอไปไหนวะ
แล้วนี่คือ
น้อยเหมือนกัน
ไม่หมอเหรอหมอไม่มีเหรอครับ หมอไม่มา
เดี๋ยวนี่ไงเนี่ยหมอ เดี๋ยวพี่ส่งรูปตามให้ นิดนึงนิดนึง
ไปอีกแล้ว
โดนปรับบานเลยนะ
เจ็บก็ถึกโต๊ะเสียโต๊ะ600,000อีก
ทำไมหมอไม่ค่อยมาเลยวะ
เ
นิดนึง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 
The last man standing
ใช่ เอ้ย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 มีเสียงอะไรมาแล้วเดี๋ยวนะเสียงอะไรนะ
ไอระดา
อาดาเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปให้คุยด้วยกันนะ
อะไร
จะได้คุยด้วยกันตรงนั้น นิดนึงนะทุกคนนิดนึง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  เขาบอกกำลังไปครับ
เราทำมือเป็นรูปตัวจี
ไม่บอกแล้วหมอบอกกำลังมา
เฮียอยู่คนสุดท้ายแล้วเหรอ
แต่รอบนี้จะได้ด้วยของไอราดาเนี่ยน่าจะต้องอยู่แถวแถว
มีเลือกที่ให้ด้วยนะ
แถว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  แถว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 
เขาพุ่มไปเลยเขาพุ่มไปเลยเขาพุ่มไปเลย
ไม่เสียใครอ่ะ
หายไปไหนวะ
ทำไมเฮียร้องไม่ตายอ่ะ
ตายดิ
น้องกูหายไปไหนวะ
ทำไมโดนหนูต่อยไม่ตายอ่ะ ทำไมเฮียร้อง
เอารวมเลยพี่ตั๊ดพี่ตั๊ดอยากเอารวมตรงไหนรวมเลยพี่
ไม่นี่ไงมาช่วยให้แบบพวกคุยกันได้ไงใครอยู่ไกลไง ราชาดอกนิดนึงนิดนึง
เนี่ยแล้วสู้คนไม่มีทางสู้นะ มือดับอยู่
อุ้ยเป็นวันแรกเลยนะพี่ตั้งแต่มี airdrop อะเล่นจนเกือบหมดเวลา
อาจารย์แบบ โทษนะโทษนะครับ
ครับครับ
เผื่อจะได้คุยกันตรงนี้
คนมีทางสู้สู้ไม่ได้นะก็เลยต้องทำคนไม่มีทางสู้นะ
นิดนึงคุณพลบเป็นไง เมื่อกี้ต้องขอโทษลุงอีกคนหนึ่งด้วยนะที่ผมไปตี โถเอ้ย
โดนแทงไส้ไหลเลยอ่ะ
สรุปหมอฮอตกแล้ว
นิดนึงนิดนึงนิดนึงทุกคนนิดนึงนิดนึงนิดนึง
บ่ได้เอาบัตรประกันมานะประเด็นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทันทันทัน ครับ เอ๊ะบางทีครูก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละแบบหมายถึงว่าแบบไอ้หมอยังไงเนี่ย
ได้ยิน
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะ
<laughs>